สวัสดีครับทุกคนผมเดียเซอร์ ถ้าเกิดพูดถึงชื่อซีรีส์ QNED 86 ของ LG นะครับ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะพอคุ้นๆหูกันมาบ้างนะ เพราะว่านี่เป็นชื่อซีรีส์นะครับที่ทาง LG เนี่ยเขาใช้ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ อย่างรุ่นเดิมก่อนหน้านี้นะครับเขาก็จะมีชื่อรหัสเต็มๆว่า QNED 86 SRA นะครับ ส่วนรุ่นใหม่นะครับปี 2024 นี้เนี่ยก็จะมีชื่อเต็มๆว่า QNED 86 TSA ครับนอกจากตัวภาษาอังกฤษ 3 ตัวท้ายที่แตกต่างกันแล้วนะครับ ในปีนี้เนี่ยเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะตัวหลอด backlight นะครับมาใช้เป็นแบบ 8 LED with local dimming นะครับพร้อมกับการวางราคาจำหน่ายเนี่ยที่เบาลงนะทำให้ผู้บริโภคอย่างเรานะครับเอื้อมถึงได้ง่ายขึ้นครับตัว QNED 86 รุ่นใหม่นะครับก็จะมีวางขายอยู่ด้วยกัน 4 ขนาดนะครับก็จะมี 55 นิ้ว 65 นิ้ว 75 นิ้ว แล้วก็ใหญ่สุดเนี่ย 86 นิ้วครับ แล้วก็ไซส์ที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับก็จะมีขนาด 65 นิ้วครับ ซึ่งดีไซน์นะครับของทั้ง 4 ขนาดเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันเลยนะ อย่างกรอบทีวีทั้ง 3 ด้านเนี่ยด้านซ้าย ด้านบนแล้วก็ด้านขวานะครับก็จะมีความบางตามสมัยนิยมอยู่แล้ว ส่วนกรอบด้านล่างนะครับก็จะมีความหนาขึ้นมานิดนึงนะ เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยเขาจะต้องวางแบบพวกลำโพง แล้วก็พวกแผงเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับแล้วก็บริเวณกลางจอด้านล่างนะครับถ้าเกิดว่าเราคลำลงมาเนี่ยเราก็จะเจอปุ่ม Hard Key นะสำหรับการสั่งงานตัวเครื่องเนี่ยเบื้องต้นได้ครับแล้วก็บริเวณมุมล่างขวาของทีวีนะครับเราก็จะเห็นคำว่า LG QNED เนี่ยสกรีนอยู่ด้วยครับส่วนขาตั้งของเขานะครับก็จะเป็นโลหะทรงสี่เหลี่ยมนะวางอยู่ตรงกลางเครื่องครับนอกจากจะแข็งแรงแล้วนะครับเรายังหาชั้นวางเนี่ยมาคู่กันได้ง่ายด้วยครับเพราะว่าขาตั้งแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยกินพื้นที่แล้วก็ที่ด้านหลังเครื่องนะครับก็จะเป็นแบบผิวทรายหน่อยๆนะกลุ่มช่องต่อเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับคือด้านข้างเนี่ยที่จะเป็นช่องต่อประเภทที่ถอดเข้าออกบ่อยๆนะครับอย่างพวก USB HDMI นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับที่จะเป็นประเภทที่ต้องต่อไว้ตลอดเลยนะครับอย่างพวกพอร์ต Ethernet พอร์ต Optical ครับส่วนสัญญาณไร้สายนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะได้เป็น Wi-Fi 5 แล้วก็ Bluetooth 5.1 ครับและที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือ Magic Remote ของ LG นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เพราะว่านอกจากตัวปุ่มเนี่ยจะควบคุมการทำงานเนี่ยได้อย่างครบครันแล้วนะครับเรายังสามารถทำงานแบบเป็น Air Mouse ได้ด้วยนะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมครับ นี่ครับ นอกจากนี้นะครับที่บนรีโมทของเขาเนี่ยยังมีปุ่ม scroll ด้วยนะครับเราสามารถที่จะเลื่อนขึ้นลงแบบนี้ ได้ง่ายๆเลยครับ ซีรีส์ QNED นะครับเป็นซีรีส์ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Quantum Dot อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องสีสันเนี่ยเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะมีได้เทคโนโลยี Quantum Dot แล้วนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นความละเอียด 4K รองรับ HDR นะครับ panel ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบ IPS นะที่มีจุดเด่นในเรื่องของมุมมองการรับชมนะครับ ส่วนหลอด backlight ของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ Edge LED นะครับ อย่างที่ได้บอกกันไป แต่เกิดที่ไม่ธรรมดาเนี่ยก็คือเขามาพร้อมกับฟีเจอร์ Local Dimming ครับ แน่นอนครับว่าการทำ Dimming ของตัว Edge LED เนี่ยก็จะสู้พวก Full Array ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเทียบกับตัว Edge LED ทั่วไปนะครับในท้องตลาดที่ไม่ได้มีฟีเจอร์ Local Dimming มาให้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่าพอประมาณเลยนะครับ ซึ่งพวกการประมวลผลภาพ HDR นะครับแล้วก็การ Upscale เนี่ยก็จะได้ชิป Alpha 8 AI ครับมาทำงานในส่วนนี้ สไตล์ภาพของตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับจะค่อนข้างเปิดครับ สีสันเนี่ยก็ถือว่าสดอิ่มกำลังดีนะครับ ไม่เข้มไปจนเกินธรรมชาตินะ ถือว่าอยู่ในช่วงที่สบายตาอยู่ครับ แล้วตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะรองรับแค่ HDR10 นะครับ แต่ว่า LG เนี่ยเขาก็มีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า AI Dynamic Tone Mapping นะเข้ามาช่วยเสริมนะครับขับภาพ HDR เนี่ยให้มันโดดเด่นขึ้นครับสำหรับการรับชมคอนเทนต์นะครับแบบ HDR เนี่ยโหมดภาพที่อยากแนะนำให้ใช้เลยนะครับก็คือ Filmmaker Mode ครับ เพราะว่าอุณหภูมิสีนะของโหมดนี้เนี่ยถือว่าสมดุลที่สุดนะครับ แล้วก็ยังเป็นโหมดที่ทางผู้ผลิตภาพยนตร์เนี่ยแนะนำให้ใช้ด้วยครับ ส่วนคอนเทนต์ HDR นะครับอย่างการรับชมฟรีทีวีเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ Filmmaker Mode เนี่ยดูได้เหมือนกันครับ ด้านขอบเขตสีนะครับตัวนี้เนี่ยทำได้อยู่ที่ราวๆ 94%นะครับของมาตรฐาน DCI-P3 ส่วนความสว่างสูงสุดเนี่ยก็ทำได้อยู่ที่ราวๆ 750 nit ครับฟีเจอร์ Motion นะครับหรือว่าตัวช่วยเรื่องภาพเคลื่อนไหวเนี่ยตัวนี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับ อยู่ในหัวข้อที่ชื่อว่า True Motion นะครับ จากที่ได้ลองเล่นดูนะครับ เราเลือกใช้เป็นโหมด Cinematic Movement เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเลือกตัว Custom เองนะ ภาพเคลื่อนไหวที่ได้นะครับ ก็จะดูเนียนตาขึ้นครับ แต่จะไม่ถึงขั้นกับลื่นปลื้ดนะ ยังให้อารมณ์แบบ Cinematic อยู่นะครับ เหมือนกับชื่อโหมดเลย ส่วนใครที่จะเอารุ่นนี้นะครับไปต่อเล่นเกมเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นกังวลเลยครับ เพราะว่าเขาให้ HDMI 2.1 รองรับสัญญาณ 4K 120 Hz เนี่ยให้มามากถึง 4 ช่องเลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเขายังมีตัวเกม dashboard นะครับที่จะแสดงค่า FPS นะครับค่า VRR นะครับรวมไปถึงการปรับแต่งต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำตรงนี้ได้เลย แล้วเรายังสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าต่างๆ เพิ่มเติมนะครับได้ตรงที่เกม Optimizer เนี่ยได้ด้วยครับในนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวเลือกนะครับอย่างการลดแสงสีฟ้า หรือว่าถ้าเกิดใครนะครับชอบเล่นเกมในห้องมืดเนี่ยเขาก็มีตัวเลือกอย่าง Dark Room นะครับที่จะเป็นการลดระดับความสว่างของทีวีลงนะ ใครที่ชอบเล่นเกมในที่มืดเนี่ยก็อย่าลืมมาใช้ตรงนี้ด้วยนะครับ ลำโพงของ 65 QNED 86 นะครับ ก็จะมีจำนวนทั้งหมด 2 Channel ครับ กำลังขับรวมเนี่ยอยู่ที่ 20 วัตต์ ติดตั้งแบบ Down Firing นะครับ ยิงเสียงจากบนลงล่างนะ คุณภาพเสียงเนี่ยต้องถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เนื้อเสียงเนี่ยไม่แห้ง มีความใสแล้วก็เคลียร์นะครับ อย่างโหมดเสียงที่ผมชอบมากที่สุดนะครับก็คือโหมด Standard ครับ เพราะว่าโหมดนี้เนี่ยสามารถที่จะเกลี่ยเสียงย่านต่างๆนะครับได้ดี ไม่มีเสียงช่วงไหนนะครับที่พีคออกมามากจนเป็นพิเศษนะครับ
แบงเข้ามาเลยเข้ามาลองให้รู้ไปลุยไปตั้งตัวหมดตั้งใจอ่ะให้ไวกันมาเดงมันจะดู or die
แล้วใครนะครับที่เอารุ่นนี้เนี่ยไปติดตั้งแบบแขวนผนังนะครับ อย่าลืมนะเข้าไปตัวเลือกนะครับตรงที่ installation type นะครับเลือกให้เป็นแบบ wall mount ด้วยครับ เสียงที่ได้เนี่ยก็จะดีขึ้นครับ เมื่อเป็นทีวีของ LG นะครับระบบปฏิบัติการคู่บุญที่มาพร้อมกันเนี่ยก็จะต้องเป็น LG WebOS อยู่แล้วนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน WebOS 24 นะครับ ตัว UI เนี่ยโอเคแหละ มันใช้งานง่ายอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะเมื่อใช้คู่กับตัว Magic Remote นะ แต่ว่า LG นะครับเขายังไม่หยุดความน่าใช้งานนะครับ ด้วยการเปิดตัวนะครับ LG WebOS Re:New Program ครับ ตัว WebOS Re:New Program นะครับ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเนี่ย ก็คือทีวีของเรานะครับจะสามารถอัปเดต WebOS เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยได้ต่อเนื่องนะครับยาวนานไปเลยเนี่ย5ปีนะ อย่างสมมุติว่าอีก 2 ปีข้างหน้านะครับเขามีการเปลี่ยน WebOS เวอร์ชันใหม่ ทีวีของเราเนี่ยก็จะได้ใช้เวอร์ชันใหม่นี้ด้วยครับ ถือว่าได้ใจคนใช้มากเลยนะ ส่วนพวกแอปสตรีมมิ่งนะครับที่เอาไว้ใช้ดูหนังเนี่ยก็ถือว่ามีครบครันเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองพาไปดูตัวแอปที่ผมได้ดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะครับ นี่ก็มีอย่าง YouTube นะครับ Netflix Monomax นะครับ HBO Go Disney Plus Hotstar นะครับ Amazon Prime Video นะ Apple TV iQIYI นะครับ TrueVision Now Viu นะครับ แล้วก็นี่ครับที่ผมชอบมากที่สุดเพิ่งไปเจอมาใน store นะครับก็คือเกมยานอวกาศครับ ในเกมนี้เนี่ยเราสามารถที่จะยิงยานอวกาศเหมือนคล้ายๆแนวเกมตู้อาร์เคดเนี่ยสมัยก่อนได้เลยนะครับ ซึ่งเกมไอ้พวกแบบนี้เนี่ยมีให้เราดาวน์โหลดมากมายเลยครับที่อยู่บน store ของ LG ครับ 65 QNED 86 นะครับยังรองรับการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ เราสามารถที่จะสั่งได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะสั่งงานด้วยเสียงภาษาไหนเนี่ยเราก็จะต้องทำการเปลี่ยนภาษาเครื่องนะครับให้เป็นภาษานั้นๆด้วยนะครับเดี๋ยวอันนี้เนี่ยผมจะสั่งเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาเครื่องของเราเนี่ยก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นภาษาไทยด้วยครับ เวลาจะสั่งงานนะก็ให้มากดปุ่มไมโครโฟนครับตรงนี้นะบนรีโมทนะครับค้างเอาไว้เดี๋ยวผมจะลองสั่งให้ดูนะครับ ระดับเสียง 25 นี่เป็นไงครับ ขึ้นมารวดเร็ว เดี๋ยวจะลองอีกสักหนึ่งคำสั่งดูนะครับ ความสว่าง 70
ฉันจะไปที่การตั้งค่าความสว่างหน้าจอ
เป็นไงครับ ไม่ต้องเข้าไปที่ Setting ให้วุ่นวายเลยนะครับ การแชร์หน้าจอนะครับจากสมาร์ทโฟนขึ้นไปแสดงบนทีวีเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย สำหรับราคาเปิดตัวของ LG QNED 86 ขนาด 65 นิ้วนะครับจะอยู่ที่ 39,990 บาท ส่วนราคาของไซส์อื่นๆนะครับผมขึ้นข้อมูลให้ตามนี้เลยครับ แล้วช่วงนี้เนี่ย LG นะครับเขามีโปรโมชั่นพิเศษนะสำหรับ LG Member นะรับส่วนลดไปเลยนะครับ 10% พร้อมกับสามารถผ่อนชำระ 0% 10 เดือนได้ด้วยนะครับที่บนเว็บไซต์ LG Thailand ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือความสามารถของ LG 65 QNED 86 ประจำปี 2024 นี้เลยครับโดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นทีวีระดับเริ่มต้นค่อนกลางนะครับอีกหนึ่งรุ่นที่เหมาะจะเอาไปไว้ในห้องนั่งเล่นของเรานะครับคือด้วยความสว่างนะครับที่สามารถที่จะสู้แสงได้มองการรับชมเนี่ยก็กว้างขวางนะครับสีสันเนี่ยก็สดอิ่มนะครับเพราะได้เทคโนโลยี Quantum Dot ครับระบบปฏิบัติการเนี่ยก็เป็น webOS นะครับที่ใช้งานได้ง่ายไม่ต้องห่วงว่าผู้ใหญ่ที่บ้านเนี่ยจะใช้งานไม่เป็นนะครับสุดท้ายนี้นี่ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับรวมไปถึง Subscribe นะ Channel LCDTVTHAILAND ของเราเนี่ยเอาไว้ด้วยนะครับ